สวัสดีครับ
สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับ เรามาส่งมอบรถสวยๆ2ลำนะครับคันนี้นะครับลูกค้าแฟนเพจของเรานะครับ มานะมาทีเดียวเหมา2ลำเลยนี่นะจอดรอแล้วนะครับ2ลำนะที่จอดรอนะครับ รอส่งมอบรับตัวกันนะครับคันนี้ลูกค้าแฟนเพจเราน่ารักมากนะครับ ไปดูมาหลายที่แล้วบอกไม่ถูกใจมาที่นี่ขอเหมาเลย2ลำนะครับ คันที่เราจะมาส่งมอบกันวันนี้ก็คือนะครับ นี่จอดรอแล้วอยู่ด้านหลังนะครับ Isuzu D-Max All New Hi-lander นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 ปี 2017 นะน็อตไม่ขยับเลยคันนี้นะครับ แล้วก็มีคันนี้อีกหนึ่งลำนะครับ นี่นะ จอดรอแล้วนะครับ Nissan Navara นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.5 ปี 2017 นะคันนี้สวยสุดๆ ทั้งคู่เลยนะครับ ลูกค้าก็เดินทางมาถึงแล้วรอรับตัวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับลูกค้ากันนะครับ ว่าสาเหตุที่ลูกค้านะครับ ได้มาซื้อรถกับเราเพราะอะไรนะครับ นี่ลูกค้ามาถึงแล้วสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับนะครับ เดี๋ยวก็วันนี้นะครับ ได้มานะครับ รับตัวไปรถสวยๆคันนี้สวยมากจริงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะขอสอบถามหน่อยนะว่าสาเหตุนะครับที่ได้ตัดสินใจนะครับ มาซื้อรถกับเราเหมาเลย2ลำเพราะอะไรครับ
คือตอนแรกน่ะลองเปรียบเทียบราคาหลายๆเจ้าดู
ครับ
ทีนี้ พอไปดู เยอะๆมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
หลายๆที่แล้ว
ใช่ครับแล้ว ก็เลยดูในเพจ
ครับ
เห็นของที่จ
จ่าออฟ
จ่าออฟครับผมก็เลยแวะเข้ามาดู
ครับ
ทีนี้พอเข้ามาดู ดู มีแต่คันสวยๆแล้วก็ใช่ใช่
คันสวยๆ <laughs> เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหม
เลือกไม่ถูกเลยครับ
<laughs> อ่า
ราคา
ครับราคา
ถามเรื่องราคาก็
ครับ
ไปเทียบแล้ว ถูกที่สุดแล้ว
ต่ำที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
ในเขตนี้เลย
ใช่ครับ
หลายๆที่ด้วยนะผมว่านะรถรุ่นเดียวกันตัวเดียวกันเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ เพราะว่า คือส่วนมากอ่ะผมก็หาอยู่ตามจังหวัดแล้วก็ออกไปที่ต่างจังหวัดก็ไปดู ก็ดูที่นี่แหละ
เรทราคานะพี่เอาอย่างคันนี้เลยเนี่ย D-Max คันนี้ปี17เรทราคาของที่นี่นะกับของที่อื่นต่างกันประมาณเท่าไหร่พี่ส่วนต่างเลย
ส่วนต่าง
ราคาระยะต่างความห่าง
อืม เยอะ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 อยู่นะเหมือน
แสนกว่าบาทได้ไหม
ใช่ได้ได้ได้เลยครับ
ถึงเนาะ ตัวนี้ปี17แล้วคันนี้นาวาร่านี่สวยมากนะครับ
อันนี้รู้สึกว่าจะประมาณสักแสนกว่าได้ครับ
ระยะต่างความ
ใช่ใช่ครับ
ระยะต่างเนาะราคา
แล้วสภาพสวยมากทั้งสองคัน
ครับ สวยจริงๆคันนี้ผมบอกเลยสวยมากนะครับพอ
ใช่ มาตอนแรกถูกใจ
ถูกใจ
เอาเลยของครับผมใช่ใช่ครับ
ซื้อเลยไม่ลังเลจัดเลย 2ลำรวดเลย นะครับพอเราได้ ข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เราได้ดูเบื้องต้นนะพี่ แล้วพอมาเห็นสภาพจริงแล้วได้มาลองขับลองนั่งดูเป็นยังไงบ้าง เหมือนที่เราคาดหวังไว้ไหม
เหมือนเลยครับดีดีมากเลย
เหมือนเลย ดีกว่าอีกใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า ถ้าตามสภาพรถมือสองแล้วมันก็ ตามสภาพเนาะ
ใช่
ก็ผ่านมือมาแล้วใช่ครับ
ครับมีการใช้งาน
ใช่แต่มาลองเหมือนมือหนึ่งเลยครับพี่
มือหนึ่ง
ใช่ครับ
สภาพกิฟเลย
ใช่ครับ
ดูแลดีไหมที่ร้านเราดูแลดีไหมบริการ service ดีไหม
ดูแลดีครับพี่ ตรงไหนที่มัน ไอ้นั่นก็พี่จัดการให้หมด
จัดการดูแลให้ทุกอย่างเลยตามร้องขอเลย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ถามอีกคำอีกเหตุผลเดียว คุ้มไหมกับราคาที่เราจ่ายไปสำหรับรถ2คันนี้คุ้มไหมพี่
คุ้มครับพี่
คุ้มเนาะ
ถ้าพูดถึงคุ้มเพราะว่า คันเดียวก็คุ้มแล้วพี่
ใช่ไหม <laughs> โอ้ครับน่ารักมากๆเลยนี่นะครับเป็นเหตุผลนะครับของลูกค้าแฟนเพจของเราคือซื้อขายกันอย่างนี้จริงๆนะครับนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คืออันนี้เปิดบิลด้วยนะเปิดบิลนะครับวันนี้วันที่1ด้วยนะ <laughs> วันที่1วันแห่งความหวังด้วยนะครับเปิดบิลเหมาเลย2ลำนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ต้องการรถยนต์มือ2นะครับคุณภาพดีราคาถูกนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่จ่าอ๊อฟศิลานะเบอร์โทรนะครับ 0956698777 นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะ 0956698777 นะครับจ่าอ๊อฟศิลามีรถสวยๆคุณภาพดีราคาถูกรอทุกท่านอยู่ครับขอบคุณมากครับ